ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องชนะจน Channel โดยผมโอชนะจนนั่นเองวันนี้ผมก็วนเวียนมานะครับรับใช้ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยในวันที่ 25 นะครับมกราคมปี 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยนะครับเป็นวันพระด้วยนะครับหลังจาก ไหว้พระนะครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับบูชาครูบาอาจารย์เสร็จนะครับก็ นะครับมาพบปะพูดคุยกับทุกคนทุกท่านนะครับนำวัตถุมงคลมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าบูชากัน นะครับส่วนพระปิดตา ด้วยไม่ยั้งนะครับที่ผมนำมาเปิดแบ่งปันให้จองกันนะครับก็เรียกว่ายอดเต็มแล้วนะครับเต็มด้วยเวลารวดเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าได้ยอดมาไม่ค่อยเยอะนะครับผม ส่วน ถ้ามีเรื่องราวการอัปเดตนะครับอัปเดต จากผู้สร้างนะครับในการ ลองพิมพ์นะครับ ในการจัดพิธีพุทธาภิเษกอะไรต่างๆก็จะนำ มาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับเป็นการเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ไปด้วย นะครับ สำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะพาทุกคนทุกท่านไปชม นะครับรายการวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้เช่าบูชากัน นะครับรายการแรกที่นำมาให้ชมเลยนำมาแบ่งปันเลยเนี่ยก็คือเหรียญ นะครับเหรียญนารายณ์จักรเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวนะครับ กล่องก็จะสีเขียวๆแบบนี้นะครับดู เข้มขลังมากสีเขียวเหนียวซับเลยนะครับนี่ กระไหลทองลงยาเขียว นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ งามมากมีมาแบ่งปัน3เหรียญด้วยกันนะครับจริงๆเนี่ยมีมาทั้งสิ้นเนี่ย4เหรียญนะครับมีพี่ท่านหนึ่งปิดไปแล้ว นะครับนี่ กระไหลทองลงยาเขียวนะครับ ดูงดงามคลาสสิกในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับสำหรับ เนื้อกระไหลแล้วก็ลงยาเหมือนเหรียญยุคเก่าๆนะครับ เลข1561นะครับด้านหลังเนี่ย <coughs> นะครับเป็นกงจักรจากนารายณ์ล้อมรอบด้วย ตัวเสี้ยนนะครับอักขระยันต์ตัวเสี้ยนนะครับแล้วก็ล้อมรอบอีกนะครับหนึ่ง นะครับหนึ่งชั้นในชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นพระคาถานารายณ์จักรนั่นเอง นะครับนี่แหละที่เขาเรียกเขาว่า นะครับที่เขาเรียกว่า หน้าสมหวังหลังจักรวาลนะครับนี่ ด้านล่างเนี่ยลงอักษรจีนซินเสียงซื่อเฉินนะครับนี่ นำมาให้ชมเหลือเพียงแค่3องค์เท่านั้นนะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่ นะครับองค์ละ เอาองค์ละ 1,150 บาทนะครับผม ราคา 1,150 บาทมีทั้งสิ้นเนี่ย3เหรียญด้วยกัน เหลือ3องค์สุดท้ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นารายณ์จักรเลข503นะครับ215นี่ นะครับเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวนะครับเหรียญนารายจักร รายการถัด ไปนะครับมาชมเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่คือเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกเลยนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน เลข907นะครับเป็นเหรียญ สวยงามนะครับแล้วก็ประสบการณ์สูง ประสบการณ์สูงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็นเหรียญเรียบๆง่ายๆแบบนี้นะครับเหมือนเหรียญยุคเก่าๆเหมือนเหรียญคลาสสิกยุคเก่าเลยนะครับซึ่งต้นแบบการจัดสร้างเหรียญในลักษณะนี้เนี่ย นะครับน่าจะได้ต้นแบบเนี่ยมาจากเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล นะครับนี่ เหรียญหันข้างนี่คือเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์หันข้างนั่นเองนะครับด้านหลังเนี่ยลงเตชะสุเนมภูจนาวิเวนะครับเขาว่าเป็นพระคาถา นะครับพระเจ้า10 ชาตินะครับน้อมนำเอา บุญเอาบารมีของพระพุทธเจ้านะครับก่อนที่จะมานะครับประสูตินะครับเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้มีการสั่งสมบารมีทั้งสิ้น นะครับเป็นชาติใหญ่ได้เป็นมหาชาติเป็นมหา บารมีในการสั่งสมบารมีเลยนะครับเรียกว่า พระเจ้า10 ชาตินั่นเองต้องตี2โค้ดแบบนี้นะครับตอก2โค้ด มีเลข907กับ391นะครับวันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ เอาเหรียญละ 1,500 บาทนะครับผม เหรียญละ 1,500 เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับสวยๆจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ ดูเรียบง่ายดี นะครับ หน้ากากเงินนะครับ เหรียญสมณศักดิ์นะครับจัดสร้างในปี64นะครับ นี่ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ2564มีทั้งสิ้นเนี่ยเพียงแค่2เหรียญเท่านั้น รายการถัดไป นะครับมาชมเหรียญ มังกรคู่ นี่มังกรคู่สู้10 ทิศนะครับตอนรับปีมังกรเนี่ยแก้ชงดีมาก นะครับเป็นเหรียญที่ ปลุกเสก นะครับ ในองค์พระธาตุพนมนะครับเป็นเหรียญยุคต้นๆเลยที่ปลุกเสกพร้อมกัน นะครับกับ พระปิดตา ปลดหนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญ หล่อปั๊มนะครับ รูปหล่อปั๊มกายทิพย์ก็เช่นกัน อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างในเพียงแค่ จัดสร้างใน 3,000 หรือ 2,000 องค์อ๋อจัดสร้างใน 3,000 องค์นะครับถูกต้องแล้ว นะครับด้านหลังนี่เป็นยันเหนือดวงแบบนี้ นะครับเลข1304นี่ยันเหนือดวงนะครับรวยทันใจ ปลุกเสกในปี63นะครับเนี่ยวัดโพธิ์ศรีสะอาดปลุกเสกองค์พระธาตุพนม แล้วก็นำมาปลุกเสกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดอีกนะครับมีมาแบ่งปันเหรียญเดียว นะครับ นี่เปิดแบ่งปันที่เหรียญละเอา750 บาทแล้วกันนะครับ เหรียญมังกรคู่ นี่เป็นแค่เหรียญเดียวนะครับ คลิปที่แล้วนำมาแบ่งปันนะครับกับเนื้อปอกลูกปืนอย่างละเหรียญนะครับก็หมดไปแล้วนะครับผมวันนี้นี่เป็นมาใหม่ รายการถัดไปนะครับมาชม นี่ของดีหายากกัน คุณใส นี่ลมพีลมพัดคุณผีคุณคนเนี่ยดีมากนะครับเป็นของอาถรรพ์เป็นของทนสิทธิ์อยู่แล้ว นะครับยิ่งผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากครูบาอาจารย์ที่เรียนวิทยาคมที่มีวาระจิตนะครับมีสมาธิ ที่สูงส่งยิ่งทวีคูณความเข้มขลังขึ้นไปอีกเขาเรียกว่าเบี้ยแก้อดิเรกลาภนะครับนี่ เลข451มีรอยจานนะครับเป็นจานมือแต่ไม่ใช่องค์หลวงปู่จานนะครับเป็นลูกศิษย์ จานนี่ เบี้ยแก้ นะครับนี่ด้านหลังนี่เป็นยันห้านโมพุทธายะนะครับลูกนี้นี่กลมๆสวยๆเลยนะครับนี่ เปิดแบ่งปันที่ลูกละ 1,350 บาทนะครับเบี้ยแก้ นะครับ ของทนสิทธิ์นะครับ เบี้ยที่นำมาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเบี้ยจันนะครับซึ่งจะต้องไปหานะครับตามชายทะเล นะครับต้องมีฟันซึ่งด้านล่างเนี่ยจะมีฟัน นะครับฟันเนี่ยต้องมี32ซี่นะครับถึงจะเข้าตามตำรา ในการจัดสร้างเบี้ยแก้ซึ่งเบี้ยแก้เนี่ยถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่ เป็นสากลโลกเลยแม้กระทั่งแอฟริกาถ้าใครเคยชมนะครับเคยชมภาพยนตร์อะไรแอฟริกา นะครับหรือว่าอเมริกาใต้อเมริกาเหนืออะไรต่างๆเนี่ยจะเห็น พวกเครื่องประดับอะไรต่างๆนะครับของ ชนผิวสี นะครับจะมีหอยสีขาวๆนะครับนั่นแหละคือเบี้ยแก้เลยนะครับเนื่องจากว่า มีคุณสมบัติมีพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับในด้านการคุณไสยกันคุณผีคุณคนอะไรต่างๆซึ่ง นะครับบรรพบุรุษของเราแต่โบราณเนี่ยนะครับก็นำมาทำเครื่องรางนะครับจะเห็นว่าตามหลังคาโบสถ์หลังคาบ้าน นะครับจะมีเบี้ยแก้ซึ่ง ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านนำไปบรรจุไว้เพื่อป้องกัน อาเพศป้องกันอาถรรพ์อะไรต่างๆ นะครับถ้าตามตำรับตำราบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ต้องนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงนะครับ ด้านในนี่ต้องมีประหลอดนะครับเนื่องจากว่าประหลอดเนี่ยถือว่าเป็นธาตุทนสิทธิ์ นะครับแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นน้องๆเหล็กไหลเลย นะครับ นี่ จะอยู่ด้านในนะครับเวลาเขย่าเนี่ยจะนวงมือจะได้ยินเสียงนะครับยิ่งประหลอดเนี่ยมีคุณสมบัติในการ กันเขี้ยวงานะครับสัตว์มีพิษอะไรต่างๆนะครับปรับธาตุ กันไข้ป่านะครับแต่ก่อนนายพรานเนี่ยคนที่เป็นพราน นะครับต้องเดินป่าล่าสัตว์อะไรต่างๆจะต้องพกเบี้ยแก้พกประหลอดนะครับ เบี้ยแก้อดิเรกลาภของหลวงปู่นะครับจัดสร้างในน้อยมากนะครับแล้วก็เป็นเบี้ยแก้เป็นแค่รุ่นเดียวเท่านั้นที่มี นะครับนานๆที่จะมีเข้ามานะครับสำหรับเบี้ยแก้ของหลวงปู่ รายการถัดไปนะครับมาชม นี่ หนุมานพญาปืนหลับ นี่เนื้อว่านนะครับบารมีขู่ หนุมานหางเจ็ดขดนะครับนี่ ด้านหลังนี่เขาเรียกว่ายันพญาปืนหลับบารมีขู่ นะครับเป็นเนื้อว่านเป็นวัตถุมงคล อีกชนิดหนึ่งที่ประสบการณ์เนี่ยโอ้โหมีให้เห็นบ่อยๆนะครับประสบการณ์สูงเลยก็ว่าได้ นี่นะครับ ทหารชายแดนใต้มีประสบการณ์มาแล้ว นะครับนี่คือ พญาหนุมานแห่งเมืองน้ำดำนะครับนี่แห่งเมืองอีสานต้องมีหางเจ็ดขดแบบนี้ นี่รับประกันแท้ 100% นะครับผมสำหรับ หนุมานนี่ด้านล่างต้องมีโค้ดแบบนี้ มีเข้ามาเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับด้านหลังนี่พญาปืนหลับยันนี้เนี่ยคัดออกมาจากตำรับนะครับผ้ามหายันของหลวงปู่ นะครับนี่มีทั้งตัวเสี้ยนมีทั้งยันอะไรต่างๆนี่เยอะแยะมากนะครับมีสาตาวุธด้วย นี่ วันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่500ถ้วนนะครับผมสำหรับ พระหุลมานนะครับขององค์หลวงปู่ ต่อไปเป็น พระผงดวงเศรษฐีนะครับนี่ดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับจัดสร้างปี 63ปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วย เนื้อผงพุทธคุณสีขาวๆแบบนี้นะครับเป็นเนื้อหลักเลยที่มีการจัดสร้าง นะครับนำมาเปิดแบ่งปันที่ องค์ละ500 บาท นะครับรุ่นแรกปลุกเสกปี63พระผงดวงเศรษฐีเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ประสบการณ์เนี่ยสูงมากและสนนราคาเนี่ยไม่แพง นะครับไม่ว่าจะประสบการณ์ด้านโชคลาภลาภลอยอะไรต่างๆแม้กระทั่งแคล้วคลาดปลอดภัยอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยเรียกได้ว่า แคล้วคลาดปลอดภัยมานักต่อนักแล้วนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะลองหามาใช้ดู นะครับ ต่อไปนะครับ พระชัยวัฒน์ในชินบัญชร ชัยวัฒน์ชินบัญชรเศรษฐีนะครับ เนื้อนวโลหะเลข815นี่ เนื้อเนี่ยดูดำทะมึน เข้มขังมากนะครับเนื้อกับดำแบบนี้ นะครับพระชัยวัฒน์ขนาดเล็กกระทัดรัดมีโค้ดชัดเจน นะครับ นี่ เปิดแบ่งปันที่600นะครับ650 บาท องค์เล็กๆสวยๆแบบนี้นะครับพระชัยวัฒน์ ต่อไปนะครับขุนแผน ขุนแผนศรัทธาบารมีนะครับนี่มี2องค์มีเนื้อขาวแล้วก็เนื้อดำนี่มีขาวแล้วก็น้ำตาลนะครับเนื้อขาวในเกศาหลวงปู่เนี่ย แน่นๆแบบนี้เลยเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ด้านหลังมีทั้งปั๊มยันและก็ฝังตะกรุดนะครับเนี่ยเปิดที่องค์ละ400 บาท นะครับขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยลอก พิมพ์นะครับได้ต้นแบบแม่พิมพ์เนี่ยมาจากขุนแผนผงพายกุมารของ นะครับเทพเจ้าแห่ง เมืองภาคตะวันออกเลยเรียกได้ว่าขุนแผนอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเอง นะครับ สมเด็จแตกลายงานี่สมเด็จแตกลายงาแจกฐานรุ่นที่2นะครับนี่รับประกันแท้ให้ 100% สำหรับใครที่ชอบ นะครับสมเด็จแตกลายงา วันนี้นำมาเปิดแบ่งปันเอาราคาเบาๆเลยนะครับนี่ราคาเอา850 บาท นะครับในรับประกันแท้ให้ 100% ต่อโค้ด999นะครับเลขมงคล นี่ยังเห็นเกศาของหลวงปู่อยู่เลยนะครับในเกศาต้อง นะครับฝังอยู่ใน องค์พระแบบนี้ นะครับนี่ รับประกันแท้ให้ 100% นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทุกรุ่นทุกองค์ ต่อไปเหรียญมนพการหลวงปู่เจนะครับกตปุญโญ เลข618นะครับโหเลขสวยนะครับเนี่ย618ในกลุ่มเลข168เลยนะครับอันนี้นี่มัน1618นะครับ นี่ เหรียญมนพการอันนี้ในรายการแจกทานนะครับในแจกทานในพิธีนะครับไม่ใช่รายการธรรมดาไม่มีในรายการจองนะครับ นี่เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ700นะครับ สวยๆเลยมนพการของหลวงปู่เจเนี่ยดูแม่พิมพ์นะครับต้องยอมรับว่าสวยจริงๆสำหรับแม่พิมพ์ เป็นการแกะแม่พิมพ์นะครับคมมาก พญาหนุมานเชิญธง <coughs> ต่อไปเหรียญเจริญพรเจริญลาภนะครับในหลวงปู่บุญมาหลวงปู่เจ นะครับออกในปี64นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่มีมนต์เสน่ห์ นะครับเป็นเหรียญมีมนต์เสน่ห์เป็นเหรียญแกะสด นะครับเรียกได้ว่าการแกะแม่พิมพ์เนี่ยเป็นบล็อกแกะสดแบบนี้ นะครับดูมีชีวิตชีวาดูคลาสสิกดูเข้มขลังเหมือนเหรียญยุคหลังปี 2500 เลยนี่นะครับเหรียญเจริญพรบน เรียบง่ายแบบนี้แต่ได้ความคม นะครับมีมิติแบบนี้นะครับ <coughs> ด้านหลัง นะครับเป็นยันเหมือนลายมือขององค์หลวงปู่นะครับ นี่ เหรียญเจริญพรนะครับด้านหน้าหน้าเจริญพรหลังเจริญลาภนะครับ ปลุกเสกวันที่8กันยายน2564นะครับด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่ายัน ในลักษณะนี้เนี่ยเป็นยัน พุทธซ้อนนะครับในยันพุทธซ้อน ซึ่งจะลงนะโมพุทธายะไว้นะครับเรียกว่ายันพุทธซ้อน ตามตำรับตำราในสายหลวงพ่อเดิมวัดบางนม วัดหนองโพ นะครับท่านจะเรียกว่ายันพระเจ้าอมโลกซึ่งพุทธคุณนั้นก็จะครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็น นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับโชคลาภร่ำรวย นะครับก็จะลงพระคาถานามพัทธะ นี่ นะครับพุทธ นี่ตัวนี้นี่พุทธนะครับพุทธสังมิ นะครับณ ชาลีติ นะครับอิสวาสุ นะครับณชาลีตินี่เป็นหัวใจพระฉิมพลีนะครับ อิสวาสุ นะครับเป็น เหมือนพระคาถาหัวใจพระรัตนตรัย นะครับนี่ อะ อุอะมะนะครับ ตัวนี้เนี่ยอันนี้นี่เป็นมะอะอุ อันนี้นี่จะพระกษะนะครับหัวใจเศรษฐี นี่งดงามมากนะครับเป็นเหรียญแกะ นี่เขาเรียกว่าเหรียญแกะบล็อกสดเลข518นะครับ นำมาเปิดแบ่งปันเอาเหรียญละ400นะครับ450 บาท เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่เจกตปุญโญ นะครับต่อไปเป็นพระปิดตานี่นะครับพระปิดตาปลดหนี้ นะครับ อ๋อปิดตาปลดหนี้นี่มีคนจองแล้วนะครับองค์นี้ลืมเลย นะครับแต่จริงๆจะมีพระปิดตาปลดหนี้มาอีกอยู่นะครับ มาอีก 2-3 องค์นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ บูชาได้เลยนะครับองค์ละ800 บาทนะครับเดี๋ยวจะนำมาให้ชมอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับผม ส่วน พระปิดตาจัมโบ้มหาเศรษฐีนะครับนี่ยังอยู่นะครับเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 1,500 บาท นี่เป็นพิมพ์จัมโบ้แบบนี้เลยใหญ่ๆสะใจแบบนี้นะครับ คุณผู้ชายเนี่ยใช้ในเหมาะมากนะครับ เนื้อเกสรนะครับ นี่เนื้อเกสรดูมวลสาร เต็มๆแบบนี้เลยนะครับมีโค้ด นี่พลอยเสกนะครับพลอยมรกตเม็ดเป้งๆแบบนี้เลยเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ นะครับมหาเศรษฐีปี 78นะครับอายุ 78 ของหลวงปู่นะครับ อันนี้อะไรพญาเสือ นะครับเสือตะปบทรัพย์นี่ของหลวงพ่อเหินนะครับ นี่ หลวงพ่อเหินสำนักสงฆ์เพชรพญาธานนะครับนี่เทือกเขาเพชรบูรณ์ เสือตะปบทรัพย์ มีโค้ดมี run number นะครับนี่ถ้าใครสนใจเปิดแบ่งปันที่ 750 บาทแล้วกันนะครับเหลือเพียงแค่ตัวเดียว ยิ่งผมมี 2-3 ตัวนะครับแต่มีสิทธิ์หลวงพ่อเงินมา ขอแบ่งไปแล้ว วันนี้มีของดีมาให้ชมนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดแบ่งปันนะครับพอดี เก็บไว้บูชานะครับอันนี้นี่เขาเรียกว่าตะกรุดสาริกา ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ตะกรุดสาริกานี่แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครไปไหว้หลวงปู่นะครับถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงไปด้วยเนี่ยท่านก็จะเอาให้นะครับนี่เล็กๆเนี่ยมีสายด้วย อันนี้นี่รับประกันแท้ 100% เลยนะครับเพราะว่าที่มาเนี่ยดีมากเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยได้เดินทางไปไหว้หลวงปู่กับลูกนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยก็เขียนตะกรุดให้นะครับ ดอกใหญ่เนี่ยให้พ่อส่วนดอกเล็กเนี่ยให้ลูกนะครับ เป็นตะกรุดขนาดสาลิกาเล็กๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปเลี่ยมกรอบไว้ใช้นะครับไว้บูชา นี่รอยจานคมๆแบบนี้เลย ตะกรุดดอกเล็ก นะครับดอกเล็กมากขนาดเนี่ย ความสูงเนี่ยเท่านี่ครับเล็กกว่า1องคุลีด้วยซ้ำนะครับเล็กกว่า1ข้อมือ หายากมากนะครับตะกรุดดอกเล็ก นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับมีวัตถุมงคลนะครับมาให้ชม นะครับประมาณเท่านี้นะครับพอหอมปากหอมคอกันนะครับส่วน เหรียญของพระอาจารย์ต้อมประภัสโลนะครับเดี๋ยววันจันทร์ อาทิตย์หน้านะครับผมจะนำมาให้ชมนะครับนำต้นแบบแม่พิมพ์อะไรต่างๆมาให้ชมแล้วก็ จะนำมาให้จองด้วยนะครับในเป็นส่วนหนึ่งที่ผมนะครับนำออกมาแบ่งปันให้จองเพราะผมก็ต้องเก็บสงวนยอดไว้ เหมือนกันนะครับเผื่อเกิดเหตุผิดพลาดประการใดนะครับจะได้แก้ปัญหาได้ นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยวัตถุมงคลของ ครูบาอาจารย์นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับสวัสดีครับ